สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราซื้อหมวกใบลานมานะครับ ครับสีสวยงามนะครับน่าใช้ เนาะแต่ว่า เมื่อโดนฝนอะไรอาจจะขึ้นราอาจจะไม่ทนเท่าที่ควรนะครับ เราจะทำสีทำการเคลือบเงาด้วยสเปรย์เคลือบเงานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์เคลือบเงานะครับ ทำสีเพื่อให้ หมวกเนี่ยมีสีสันสดใสยิ่งขึ้นแล้วก็ คงทนยิ่งขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูการเคลือบเงากันเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเคลือบเงากันเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่ม มีความเงานะครับ เพื่อนๆจะเห็นความใสๆสะท้อนแสงขึ้นมาแล้วนะครับ เราเคลือบเงาเพื่อให้การใช้งานเนี่ยใช้งานได้ นานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้ เกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เราก็จะเคลือบประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว ผมจะ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราได้เคลือบเงาเรียบร้อยนี่มาดูครับ ความใส นะครับแล้วก็ สามารถช่วย ลดการเกิดราเมื่อโดนน้ำโดนอะไรนะครับ นี่สวยงามมากครับหมวกลานของเรานะหมวกใบลานของเราเนาะ ด้านในก็ มีความเงาเพิ่มขึ้นมานะครับ สวยงามครับเรียบร้อยครับหลังจากที่แห้งแล้ว นะครับเราการที่เราใช้สีสเปรย์พ่นเนี่ย ทำให้ ชิ้นงานของเรา แห้งเร็วนะครับแล้วก็เกิดความเงางาม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถนำไป ปรับใช้กับ ของใช้อย่างเช่น ตะกร้าสานนะครับจะเพิ่มความเงางามแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะครับ